ตู้แสวง
เมื่อสิบสี่ก็ลงทางนั่นแหละทางอันเงินจุนังต้อย
เอาลงมือลงมือลงมือ
ลงมือลงมือลงมือ
เนี่ยถ่ายคลิปได้ในวิดีโอ จะลง YouTube ไปเบิ่งได้ YouTube
ยูทูบนะ YouTube นะคะทุกคน รักษาภาพกันด้วย จะทานรับประทานอะไรอ้าปากกันเบาๆกันหน่อยนะคะทุกคน
คำใหญ่ๆอ้าปากกว้างๆ มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้อง พี่น้องมองกล้องนะ
อืม
มองกล้องนะพี่น้อง
อันนี้นี่ไม่ทางถึงห้อง
มาเด้อมาเด้อสดๆเด้อ
โอ้
ที่ดินตอนเดียวกันหลังนึงอันเร็วเร็ว
หลังบ่แล้ว
เออบ่ทันได้
เออข้างหลังบ่แล้ว
อืม
ข้างหลังบ่แล้ว
จุ่มร้อนๆยำวุ้นเส้น
ข้างหลังบ่แล้ว
แซ่บ เชฟเชฟมาจากกรุงเทพ
เอาลงอะไร
ที่นี่จนไข่ ยิงเอาแม่
เอาโลด
อันนั้นก็กินเป็น
ทำก็บอกกินได้
เดี๋ยวเอาน้ำ
ทำแล้วก็ไม่หิวไม่อยาก
อืม
อยากทำให้ทุกคนได้กิน
เออ เอา เอากินข้าวซุ่มกันมาเนี่ยพี่น้องมายาม หลายคู่หลายคน อ่า
ยกเด้อเห็นแล้วเขาเจ้าจองหมิว
จุ่มร้อนๆกันเลย
เขาเจ้า ตอนเมื่อนั้นเห็นเด้เขาเจ้า
ทุกคนค่ะทุกคนค่ะโยค่ะ
เปิดเปิดให้เรา
พี่ทำไมล่ะ
เดี๋ยวนี้
เซฟอยากให้เซฟ
เซ็กมื้อนี้คือเอาบ่ได้วะ
เป็นอย่าง
เซฟเซฟเป็นอะไรเซฟ เซฟยอมมาหมดเลย
เซฟเมามาแล้วนี่นะ
โอ้
เซฟเซฟเร็ว
ปีหน้าปีหน้ามันออกสิบแปดคนนี้
โอ้เหลือแต่จุ่มพักว่าบัดเนี่ย
ยายกินนะทำไมยายกินยายกิน
เอ้ยสิ่งนี้สิ่งนี้คุณดีคุณดี
เอาเอา
เค็มไปไหมคะ มาม่าคิดว่ามามารสชาติไทยกับที่นี่มัน
ใส่ใส่ตันมันหน่อย
คนที่นี่คนที่นี่เขาชอบจืด
จืด
แต่ว่า
แต่ว่าเฮ็ดมาแต่ว่าดีเลย แต่ว่าตัวเองเฮ็ดมาแล้วดีเด้
กลัวจะไม่ถูกปากทุกคนนะ
มีว่าเค็มแล้วสบาย
อืมกลัวเค็มกลัวแบบ
กระทงขายถ้าเค็มก็บอกว่าประหยัดกิน
เมนู เมนูหลายเมนูมาเนี่ยนะ
ซอยใหม่ๆเลย
อืมเอา